อิ มินา สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้เนี่ยถ้าว่าไปแล้วเนี่ยผมว่าเป็นความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์สิ่งที่พระองค์ค้นพบท่านไม่ใช่เจ้าของท่านคือผู้เพียงผู้ค้นพบไม่ใช่ทฤษฎีที่มีใครเป็นเจ้าของทฤษฎีนั้นทฤษฎีนี้แต่สิ่งที่พระองค์นั้นคือตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองด้วยการรู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคือพระสัทธรรมมีอยู่แล้วดำรงอยู่แล้วพระองค์เป็นเพียงไปค้นพบเข้าไปรับรู้เข้าไปแจ้งประจักษ์ นั้นมันต่างกันนะมันต่างกันตรงนี้เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นความท้าทายว่า แล้วพุทธศาสนานะ จะท้าทายวิทยาศาสตร์ทั้งหมดทีนี้หลักธรรมพื้นฐานที่ชาวพุทธพึงรู้นี่มีความสัมพันธ์โดยพื้นฐานซึ่งหนังสือ50หน้าที่คุณสุรพลไกรสลาวุธที่อาจารย์ได้ส่งให้พวกท่านเนี่ยอันนั้นผมจะยืนพื้นเนื้อหา50หน้านั้นแล้วคุณสุรพลไกรสลาวุธก็คือจบเภสัชจุฬานี่แหละแล้วก็ทำธรรมสถานจุฬากับอาจารย์ระวีภาวิไลที่ตรงนี้ก็ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงท่านเกษียณและท่านก็เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาก็จนกระทั่งเกิดหลักสูตร CU Buddhist Smart ใช่ไหมขึ้นมาแล้วก็เราก็เอาตัวเนี้ยเข้ามา เปิดนิสิตได้ลงเรียนกันเพื่อที่จะอย่างน้อยก็มีพื้นฐานทางความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพุทธศาสนา ทีนี้ขออนุญาตเข้าสู่หัวข้อนี้นะครับเรื่องของพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยหรือพุทธธรรมเนี่ยพุทธเจ้าทรงตรัสแก่พระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ธรรมและวินัยอันใดที่เราตถาคตแสดงแล้วและบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลายธรรมและวินัยอันนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายเมื่อเราตถาคตล่วงลับไปแล้วมันมีประเด็นคือธรรมกับวินัยซึ่งวันนี้เราจะคุยกันว่าธรรมและวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของเธอนั้นคืออะไรคืออย่างไรนะครับ สังเกตว่าธรรมอันเราตถาคตแสดงแล้วกับวินัยอันเราตถาคตบัญญัติแล้วจะเห็นต่างกันไหมธรรมคือสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้เข้าถึงแจ้งประจักษ์แต่ส่วนวินัยนั้นบัญญัติสองคำนี้ต่างกันนะเห็นไหมฮะเพราะนั้นธรรมไม่ใช่บัญญัติแต่ธรรมคือการเข้าถึงแล้วนำมาแสดงนำมาบอกกล่าวให้เราได้มีโอกาสเมื่อฟังแล้วปฏิบัติแล้วจะเข้าถึงธรรมนั้นแต่ว่าธรรมนั้นมีอยู่ดำรงอยู่เห็นไหมแต่วินัยนั้นเป็นการบัญญัติขึ้นมาอันนี้เราค่อยๆเรียนรู้ไปนะผมจะไปแบบขี่ม้าชมสวนเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยพวกท่านมีหนังสืออยู่แล้วเนี่ย50หน้าไม่อ่าน นะฮะอาจจะไปแบบรวดเร็วก่อนนะครับเพื่อขี่ม้าชมสวนจะไม่ลงรายละเอียดมากเพราะถ้าลงรายละเอียดมากเนี่ย3 ชั่วโมงเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ก็มีวินัยกับธรรมจะเอาวินัยขึ้นต้นก่อนจะไม่เน้นวินัยมากแต่เพียงแต่จะให้รู้ว่าวินัยนั้นคืออะไรคือบัญญัติที่เมื่อมีคนสองคนเกิดขึ้นย่อมจะต้องมีกฎเกณฑ์กติกาใช่ไหมในสมัยพุทธกาลนั้นเนี่ยยังไม่มีวินัยในช่วงที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วก็เกิดพระพุทธสาวกคือผู้ที่ตรัสรู้ตามเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยวินัยยังไม่มีการบัญญัติเพราะอย่าลืมว่าในช่วงต้นนั้นพระอรหันต์ทั้งนั้นแล้วก็พระอริยบุคคลนับแต่พระโสดาบันบุคคลเป็นต้นไปทั้งนั้นในช่วงนั้นเนี่ยวินัยไม่มีเพราะนับจากพระโสดาบันบุคคลแล้วเนี่ยศีลท่านสมบูรณ์คำว่าตกอบายนั้นไม่มีแล้วเพราะนั้นท่านเป็นผู้ที่รู้แจ้งแทงตลอดในลักษณะที่เข้าถึงกระแสพระนิพพานแล้วเพราะนั้นท่านจะไม่ก้าวล่วงศีลในยุคนั้นจึงไม่มีบทบัญญัติใดๆที่เกี่ยวข้องกับวินัยเลยเพราะพระโสดาบันบุคคลจะไม่ก้าวล่วงด้วยกายและวาจาเห็นไหมเพราะฉะนั้นวินัยเน้นพฤติกรรมเน้นการแสดงออกทางกายและวาจาใช่ไหมเพราะฉะนั้นการแสดงออกทางกายและวาจาเป็นพฤติกรรมที่บางพวกท่านเนี่ยนั่งก็รู้ว่าท่านั่งแบบนี้ยืนเดินนั่งนอนอย่างนี้การแสดงออกทางกายแสดงออกทางกายโกรธเป็นยังไงแสดงออกทางกายเมื่อดีใจเป็นยังไงการแสดงออกทางกายเมื่อพบเพศตรงข้ามเป็นยังไงนี่คือการแสดงออกทางกายทางวาจาเป็นยังไงพูดจาแบบไหนเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นวินัยเนี่ยจะมาควบคุมในเรื่องพวกนี้ พูดกันง่ายๆก็คือศีลศีลก็คือจะควบคุมกิเลสอย่างหยาบคือโลภโกรธหลงหยาบหยาบคืออะไรแสดงออกมาทางกายและวาจาเพราะนั้นศีลก็คือวินัยที่จะมาคุมเพราะนั้นวินัยเนี่ยก็เป็นเรื่องของกฎเกณฑ์กติกาที่บัญญัติขึ้นมาในสมัยพุทธกาลที่ต้นบัญญัติเนี่ยก็คือเกิดขึ้นจากการที่มีเหตุคือพระภิกษุสงฆ์ไปเสพเมถุนคือท่านสุทินเนี่ยไปเสพเมถุนครั้งแรกแล้วก็เกิดข้อคอรหานินทาว่าเป็นศิษย์ตถาคตแล้วทำไมยังไปเสพเมถุนอีกก็เลยเกิดเขาเรียกว่าองค์ต้นบัญญัติเกิดขึ้นนี่คือวินัยจึงเกิดขึ้นเพราะนั้นแต่ก่อนนั่นนะก็คือระดับพระอริยบุคคลทั้งนั้นจึงไม่มีการก้าวล่วงศีลพอหลังจากมีการจุดเริ่มต้นตรงนั้นก็เริ่มมีการบัญญัติเกิดขึ้นเพื่อหนึ่งเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวของหมู่คณะของหมู่สงฆ์ผมว่าทหารก็ต้องมีกฎเกณฑ์แบบทหารตำรวจก็มีกฎเกณฑ์แบบตำรวจนิสิตนักศึกษาก็ต้องมีกฎเกณฑ์ของนิสิตนักศึกษาของหมู่คณะเพื่อความหนึ่งเพื่อความอยู่ร่วมกันโดยสงบสุขสันติไม่ก้าวล่วงไม่ล่วงละเมิดและไม่ให้ร้ายไม่ให้ทำร้ายกันให้เคารพซึ่งกันและกันอยู่บนกฎเกณฑ์กติกาที่ตกลงร่วมกันนี่คือบทบาทหน้าที่ของวินัยสองเพื่ออะไรเพื่อความสามัคคีเป็นหนึ่งปลองดองกันว่ามีอะไรเราก็เป็นลักษณะที่ใช้ที่ประชุมของสงฆ์ที่ประชุมของหมู่คณะมากำหนดกฎเกณฑ์กติกาซึ่งมันจะเกิดขึ้นใหม่ๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีรายละเอียดปลีกย่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกิริยามารยาทเกี่ยวข้องกับอาหารเกี่ยวข้องกับเครื่องนุ่งห่มเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยเกี่ยวข้องกับการปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในหมู่สงฆ์และปฏิสัมพันธ์ระหว่างสงฆ์กับฆราวาสเหล่านี้เป็นต้นวินัยก็จะมาควบคุมพฤติกรรมการแสดงออกและการเกี่ยวข้องกับคนสัตว์สิ่งของและเกี่ยวข้องกับหมู่สงฆ์เป็นต้นแล้วก็เพื่อมารยาทและเพื่อความงดงามของการครองสมณเพศให้เป็นที่เคารพนับถือแก่สาธารณชนเพราะฉะนั้นตัววินัยก็จะเป็นกรอบเป็นระเบียบเป็นกติกาที่เมื่ออยู่ร่วมกันแต่วินัยนั้นก็จะมีฐานอันหนึ่งก็คือว่าอยู่บนฐานที่รองรับด้วยสภาวะปรมัตถ์เข้าใจไหมสมมุติบัญญัติคือวินัยคือสมมุติที่บัญญัติขึ้นมาแต่มันรองรับด้วยสภาวะปรมัตถ์สภาวะนั้นคือมันเกิดเหตุการณ์เรื่องราวบุคคลชุมชนเกิดขึ้นจริงดำรงอยู่จริงแล้วจึงกำหนดบัญญัติออกมาเป็นวินัยเรื่องการขบฉันทำยังไงเรื่องของการนอนการนั่งทำอย่างไรเรื่องของการธุดงควัตร13 ข้อเป็นอย่างไรเหล่านี้เป็นต้นก็ล้วนแต่กฎเกณฑ์กติกาที่สร้างขึ้นมา ก็เริ่มต้นจากศีลของอุบาสกอุบาสิกามันมีศีลห้าซึ่งเราคงคุ้นกันอยู่ศีลห้าข้อนี้รู้ๆกันใช่ไหมก็คืออะไรเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ให้ร้ายไม่ทำร้ายเขาไม่เบียดเบียนเขาไม่ลักขโมยไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดจามดเท็จหยาบหรือพูดจาเพ้อเจ้อหรือพูดจาไร้สาระเหล่านี้เป็นต้นจนกระทั่งถึงไม่ดื่มสุราเมลัยอันนำมาซึ่งความประมาทในชีวิตและทรัพย์สินวินัยเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์กติกาของเขาและมีรายละเอียดของเขาในข้อคิดพิจารณาของเขาเพราะฉะนั้นศีลห้าก็เป็นศีลตามบทบัญญัติแต่รองรับด้วยสภาวะปรมัตถ์ว่าถ้าคุณล่วงละเมิดศีลห้าเมื่อไหร่ตกนรกซึ่งเก็บไว้ก่อนจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยๆฟังไปแสดงว่าศีลห้ามันมีสภาวะปรมัตถ์รองรับจริงว่าถ้าละเมิดตกนรกมันไม่ใช่บทบัญญัติลอยๆที่ไม่มีกรรมวิบากแต่ศีลมันมีกรรมมันมีวิบากมันมีเหตุมันมีผลที่เกิดขึ้นเพราะนั้นศีลห้าศีลแปดหรือขิหิปฏิบัติเนี่ยก็คืออะไรก็คือข้อกฎเกณฑ์กติกาที่พระพุทธเจ้าท่านเทศตรัสสอนฆราวาสเช่นเรื่องการใช้ทรัพย์เรื่องการหาทรัพย์เรื่องการใช้ทรัพย์อย่างเป็นประโยชน์เรื่องการรู้จักเก็บทรัพย์เรื่องการแบ่งทรัพย์ออกเป็นส่วนๆอันนี้คือกฎเกณฑ์กติกาก็คือข้อวินัยพระเจ้าที่ตรัสสอนฆราวาสหรือทิศทั้ง6คนที่อยู่เหนือเราคนที่เสมอเราคนที่ต่ำกว่าเราควรจะมีท่าทีอย่างไรที่จะเกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านั้นด้วยจุดยืนที่เป็นไงความรักความสามัคคีเมตตาพรหมวิหารสี่เหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมอันนี้คือกฎเกณฑ์กติกาหรือว่าไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุขก็คือประตูทั้ง6ไม่ดื่มน้ำเมาไม่ไปเล่นการพนันไม่เที่ยวกลางคืนอันเป็นเหตุให้นำไปสู่ชีวิตที่เสื่อมสามารถไปสู่ยาบ้าสามารถไปติดยาเสพติดได้อะไรเหล่านี้เป็นต้นจนกระทั่งเป็นภัยต่อสังคมเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่คือข้อหลักกฎเกณฑ์กติกาที่เกี่ยวเนื่องกับบุคคลและไปเกี่ยวข้องกับสังคมและชุมชนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือความเป็นไปของเรื่องของวินัย จนกระทั่งถึงวินัยของสามเณรของพระภิกษุสงฆ์ซึ่งพระภิกษุสงฆ์นี้221ใช่ไหมซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเพื่อให้หมู่คณะอยู่ได้อย่างมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสามารถที่จะเกื้อกูลต่อการปฏิบัติสมณธรรมเพื่อเข้าถึงมรรคผลนิพพานเป็นไปเพื่อความดับทุกข์เพราะอย่าลืมว่าสมัยพุทธกาลเนี่ยในการบวชพระเนี่ยเขาเปล่งวาจาเนี่ยหนึ่งในการเปล่งวาจานั้นก็คือเข้ามาบวชเพื่อมรรคผลนิพพานนะวินัยเป็นทั้งในด้านข้อห้ามเป็นทั้งในด้านส่งเสริมห้ามไม่ให้ประพฤติผิดทั้งกายและวาจาและ 2รักษากฎเกณฑ์ระเบียบของหมู่คณะ 3. ส่งเสริมการปฏิบัติสมณธรรมให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้นี่คือบทบาทของพระวินัยจึงมีเยอะจนกระทั่งมีพระภิกษุรูปหนึ่งเขาบอกโอ้โหเป็นพระสงฆ์นี่พระวินัยเยอะมากเลยนะนี่สมัยพุทธกาลนะก็บอกว่าจะขอสึกแล้วล่ะไม่สามารถที่จะดำรงตนอยู่ได้พลิกไปไหนมันก็ผิดไปหมดขอสึกแล้วแต่นี้พระพุทธเจ้าในหนึ่งในพยานของพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าทศพลญาณทศพลญาณหนึ่งในญาณพระเจ้าก็คือว่ามีพุทธกิจทั้งห้าหนึ่งในพุทธกิจนั้นคือพระพุทธเจ้าจะเล็งพยานว่าจะมีใครบ้างที่เข้าข่ายที่จะสามารถบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลได้ในวันนี้พระองค์จะเสด็จไปหาปรากฏว่าพระภิกษุรูปนี้เข้าอยู่ในข่ายพยานกำลังท้อแท้บอกจะขอสึกแล้วแหละเพราะว่าวินัยมันเยอะมากรักษาไม่ไหวพลิกไปนั่นก็ไม่ได้พลิกไปนี่ก็นรกกลัวไปหมดละพุทธเจ้าบอกเอางี้เธอรักษาข้อเดียวได้ไหมเจ้าข้าทำไมยังไม่ได้พุทธเจ้าบอกรักษาใจเธอข้อเดียวได้ถ้าเธอรักษาใจได้กายวาจาของเธอก็ถูกควบคุมด้วยใจที่เธอมีสติสัมปชัญญะ และมีปัญญาพร้อมที่จะควบคุมใจเธอได้แล้วเธอจะไม่มีทางที่จะล่วงละเมิดซึ่งกายและวาจาแก่ใครเลยได้เลยเพราะเธอมีอินทรีย์สังวรสติสังวรที่ควบคุมอายตนะทั้ง6ของเธอไว้ได้แล้วนั่นแหละคือรักษาใจเธอได้เธอก็สามารถที่จะครองสมณเพศได้อย่างปลอดภัยและบรรลุซึ่งมรรคผลนิพพานในที่สุดท่านนี้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้นี่คือกำลังพูดว่าพุทธศาสนาเราเน้นที่ไหนเน้นที่ใจแต่การที่จะต้องมีวินัยตรงนี้เพราะว่าการเวลาผ่านไปเนี่ยคนเนี่ยจิตมันหยาบปุถุชนเนี่ยใจมักจะใฝ่ต่ำนี่คือพื้นฐานของปุถุชนเวลามองผ้าขาวเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมองหาจุดที่จะมีจุดดำใช่ไหมที่อยู่ตรงไหนที่สีขาวที่มีอีกมากมายเราไม่ค่อยมองเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่ปุถุชนท่านถึงบอกว่าจิตน้อมไปในมองในทางที่ไม่ดีถ้าในภาษาสมัยใหม่ก็มองไปในทางเนกาทีฟไปในทางลบจะมากใช่ไหมทั้งที่ส่วนดีเขามีเยอะเพราะฉะนั้นนี่คือบทบาทของวินัย เพราะฉะนั้นการที่เราแสดงออกทางกายทางวาจาเนี่ยมีผลหมดนะมีผลหมดนะ เนี่ยเพราะอะไรจิตจดจำทุกสิ่งทุกอย่างทั้งทุกคำพูดและทุกการกระทำของเราไม่ว่าต่อหน้าและลับหลังจิตเราเป็นผู้บันทึกนะกรรมเนี่ยก็คือจิตบันทึกนะจิตเป็นผู้ทำนะและวิบากนี่แหละไม่ต้องมีใครมาตัดสินนะเพราะอะไรวะเพราะจิตเราเป็นผู้บันทึกและจิตเนี่ยผู้ตัดสินเพราะฉะนั้นผู้ศาสนาบอกจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตคิดจึงสั่งกายให้พูดจิตคิดจึงสั่งกายให้กระทำไม่ว่าดีก็ตามชั่วก็ตามดุจล้อเกวียนตามรอยเท้าโค ดุจเงาติดตามตัวไปตลอดนะเพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยมันเหมือนอะไรมันเหมือนการสร้าง DNA เลยนะแต่เป็น DNA ทางจิตที่สัญญามันเป็นคนเก็บความจำหน่วยความจำจะมากที่สุดเท่าไหร่ไม่มีหน่วยความจำไหนที่จะจุเท่ากับหน่วยความจำทางจิตเป็นอเนกอนันต์เพราะฉะนั้นนี่คือบทบาทของวินัยอันนี้คือให้เห็นนะเพราะฉะนั้นผมจะแตะวินัยไว้ตรงนี้นะครับ วินัยในอีกด้านหนึ่งก็คือให้เราเนี่ยอยู่ได้ดำรงได้และพัฒนาได้เพราะนั้นวินัยเป็นเหมือนเครื่องมือเหมือนกลไกเหมือนกรอบที่ทำให้เรามีความสำนึกว่าตอนนี้เราอยู่ในสมณเพศนะสมณเพศหนึ่งในนั้นคืออะไรผู้คนยกย่องนับถือนะคุณจะเป็นนายกนายขนายคนายเอนายบีนายซีแต่วันที่คุณเข้าโบสถ์ครองผ้าเหลืองอุ้มบาตรคุณเป็นพระเมื่อตะกี้เนี่ยคุณยังเป็นฆราวาสคุณจะทำอะไรก็เรื่องคุณคุณจะเป็นอะไรก็เรื่องคุณแต่คุณเข้าโบสถ์และออกมาพร้อมผ้าเหลืองไม่ใช่แล้วทุกคนที่อยู่ข้างนอกโบสถ์เขาก้มกราบคุณแล้วนะคนละเรื่องนะเพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่ากรรมมันจะหนักไม่หนักมันอยู่ตรงนี้แหละเพราะอะไรไหมจากคนธรรมดาในกในขอในคอที่อยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะประพฤติแบบไหนก็ทำแต่พออยู่ในผ้าเหลืองปุ๊บทุกคนกราบไหว้และมิหนำซ้ำทุกเช้าท่านออกเดินบิณฑบาตอาหารที่ท่านขบฉันทุกวันเนี่ยใครให้เขาศรัทธาใช่ไหมเขาศรัทธาเขาถึงให้ใช่ไหมเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างเขาให้ด้วยความศรัทธาใช่ไหมเพราะฉะนั้นชีวิตของสมณะชีวิตของพระภิกษุอยู่เนื่องด้วยความศรัทธาของญาติโยมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลากรรมนะกรรมหนักอย่างฆราวาสเรายังหาอยู่หากินของเราใช่ไหมเราจะดีจะชั่วยังไงก็เงินเราใช่ไหมหาเลี้ยงไงไม่ใช่ไปประพฤติผิดมิชอบไม่ใช่ละเมิดศีลพูดถึงสัมมาชีวะใช่ไหมอยู่ด้วยเงินเราใช่ไหมแต่ไม่ใช่พอคุณครองสมณเพศปุ๊บนี่คนละเรื่องนะเขาประเคนให้ไม่ใช่ประเคนให้อย่างเดียวนะเขาอธิษฐานอีกนะอธิษฐานอีกนะขอให้ฉันมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีทรัพย์สินเงินทองสอบได้ ได้ทำงานที่ดี เรื่องทุกข์ยากลำบากทุกโศกโรคภัยขอให้หายอธิษฐานซ้ำเข้าไปอีกเพราะเขาเชื่อว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเห็นไหมมิเพียงศรัทธาแต่ยังมีความหวังให้อีกหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านจะบอกว่าที่ครองสมณเพศเนี่ยตกนรกเยอะอันนี้เป็นคำหลวงพ่อฤาษีลิงดำรู้จักไหมท่านบอกตกนรกเยอะเพราะว่าอะไรเรามีชีวิตที่เนื่องด้วยฆราวาสแต่เราไม่ประพฤติปฏิบัติสมควรแก่สมณเพศที่ตัวเองครองเพราะเราอยู่ด้วยศรัทธาเพราะนั้นวินัยเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่จะคอยควบคุมท่านช่วยเหลือท่านอย่างน้อยที่สุดมันมีการสวดปาฏิโมกข์ทุก15วันใช่ไหม แต่ธรรมเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งละเอียดลึกซึ้งมากแต่วินัยเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมอย่างเรื่องสุภาพสตรีไม่สามารถประเคนของโดยตรงต่อพระภิกษุได้นี่คือเฉพาะในประเทศไทยก็กลายเป็นประเพณีวัฒนธรรมของพระสงฆ์และฆราวาสในเมืองไทยแต่พอไปอินเดียไม่ใช่สุภาพสตรีประเคนได้โดยตรงกับพระภิกษุสงฆ์สมควรแก่ภูมิประเทศและสังคมนั้นๆซึ่งจะมีเดี๋ยวเราดูต่อไปว่าพุทธเจ้าท่านได้พูดไว้ว่าอะไรที่เข้ากับสิ่งที่ไม่ควรก็ไม่ควรอะไรที่เข้ากับสิ่งที่ควรก็ควรเพราะนั้นสงฆ์ในแต่ละภูมิภาคของโลกนี้อาจจะมีวินัยเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันไปก็ไม่ถือว่าจะเป็นก้าวล่วงในธรรมที่จะเป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์อย่างติดเราพม่าเนี่ยคิ้วไม่โกนอย่างนี้เป็นต้นแตกต่างกันไปตามภูมิประเทศอากาศที่หนาวท่านก็นุ่งห่มจีวรหลายชั้นหลากหลายได้อีกนี่คือเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นได้หรือจับเงินไม่จับเงินไม่จับเงินแต่เขียนเช็คไม่จับเงินเขียนใส่กระดาษแล้วก็ไปขึ้นเงินอีกต่อหนึ่งถามว่าโดยกลไกโดยวิธีการโดยกระบวนการมันต่างกันใช่ไหมใช่แต่โดยเนื้อหาคืออะไรอ่ะก็คือคุณได้เงินและใช้เงินจริงไหมเพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่ามันอยู่ที่เจตนาเจตนารับเงินเพื่ออะไรเจตนาเขาเพื่ออะไรเจตนาเขาเพื่อบำรุงหมู่สงฆ์ด้วยอาหารการกินก็ใช้บำรุงหมู่สงฆ์ด้วยคำว่าสงฆ์คือหมู่คณะไม่ใช่เอามาใช้ส่วนตัวเจตนาเขาถวายเพื่ออะไรสร้างวิหารสร้างอุโบสถก็สร้างวิหารสร้างอุโบสถให้ก็เจตนาทำสิ่งอันเป็นสาธารณประโยชน์และทำสิ่งอันเป็นเพื่อสงฆ์ไม่ผิดนะไม่ผิดนะต่อให้จับเงินเลยแต่โดยความเป็นจริงของยุคสมัยเนี่ยเป็นไปได้ไหมและสมัยนี้เนี่ยนะยิ่งโควิดนะผมไปตะเวนตามวัดต่างๆบอกโอ้โหพอผมถวายไป500พระคุณเจ้าบอกโยมช่วยเหลือวัดอย่างมากเลยค่าน้ำค่าไฟไม่มีเขาจะมาตัดมิเตอร์นะคือวัดทุกวันนี้มันไม่เหมือนกับวัดสมัยโบราณวัดสมัยโบราณไม่มีไฟฟ้าไม่ต้องใช้เครื่องปั๊มน้ำไม่ต้องใช้น้ำประปาใช้น้ำแม่น้ำใช้น้ำคลองใช้น้ำบ่อไฟก็จุดเทียนตะเกียงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวนี้คุณต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำไม่จ่ายโดยตัดไฟโดนตัดน้ำเพราะนั้นจะบอกว่าไม่ใช้เงินเป็นไปไม่ได้นะแต่ให้ดูที่เจตนาเพราะนั้นพระวินัยเนี่ยให้ดูที่เจตนายังเคยได้ยินไหมที่ว่าพระเซนน่ะเดินไปกับสุภาพสตรีจะข้ามน้ำข้ามไม่ได้พระเซนเนี่ยนะก็อุ้มสุภาพสตรีข้ามแม่น้ำไปเดินไปพระสองสามรูปพระสองสามรูปก็คิดในใจตลอดเวลาบอกเอ๊ะพระรูปนี้ที่ไปอุ้มเนี่ยต้องอาบัติแล้วจับเนื้อสตรีเพศพอไปถึงวัดก็กล่าวโทษใหญ่เลยบอกเนี่ยท่านทำผิดร้ายแรงแล้วจับสตรีเพศต้องปลงอาบัติต้องอนุนี้เจ้าว่าบอกในขณะที่ท่านอุ้มท่านนึกถึงอะไรเรานึกถึงว่าเราจะช่วยเหลือสงเคราะห์เขาให้ข้ามแม่น้ำให้ได้ท่านบอกท่านไม่ผิดนี่คือวินัยมันมีรายละเอียดที่ต้องพิจารณานะไม่ใช่ว่าอะไรก็ผิดไปหมดนะไม่ใช่นะเพราะนั้นนี้ก็คือมีอะไรแต่เพียงแต่ว่า หมู่คนหมู่มากมันก็ต้องวางกรอบเอาไว้ส่วนรายละเอียดพิจารณาก็ต้องมาพิจารณากันอีกทีใช่ไหมเหมือนนิสิตจุฬาเนี่ยไม่แต่งชุดเครื่องแบบเนี่ยแล้วคุณมีเหตุผลอะไรไหมที่คุณไม่ใส่เครื่องแบบถ้าคุณมีเหตุผลเพียงพอก็โอเคนะก็ไม่ผิดอะว่าตอนนั้นคืออะไรเพราะฉะนั้นก็ต้องแล้วแต่ละอันนี้คือให้เห็นภาพของพระวินัยที่ทั้งห้ามและทั้งส่งเสริมและทั้งก่อให้เกิดความสง่างามของหมู่คณะต่อสาธารณชน เพราะนั้นพระวินัยนี้ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเพราะธรรมวินัยจึงต้องอยู่คู่กันนี่คือเหตุผลที่มองกว้างๆนะครับมหาประเทศฝ่ายวินัยถ้าเข้ากับสิ่งที่ไม่ควรขัดกับสิ่งที่ควรสิ่งนั้นมันก็ไม่ควรถ้าเข้ากับสิ่งที่ควรขัดกับสิ่งที่ไม่ควรสิ่งนั้นก็ควรดูทีวีเนี่ยดูอะไรดูข่าวเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดแง่คิดมุมมองที่รู้ว่าสังคมตอนนี้มันเป็นยังไงถ้าถามว่าอย่างนี้ผิดไหมอย่างนี้ไม่ผิดเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกว่าในศีลเนี่ยมันจะมีคำต่อว่าเป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินมัวเมาและประมาทในชีวิตและทำลายซึ่งการประพฤติปฏิบัติธรรมถ้าอย่างนั้นผิดถ้าคุณส่งเสริมการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยไอ้เงี้ยมันไม่ผิดหรอกเห็นไหมนี่คือแง่มุมของศีลอันนี้เขาจึงเอามหาประเทศสี่เนี่ยมาเป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นพระพม่าเป็นพระอินเดียเป็นพระศรีลังกาหรือเป็นพระทิเบตถึงแม้มีข้อปฏิบัติที่แตกต่างกันไปในเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องอาหารเรื่องเครื่องนุ่งห่มเรื่องที่อยู่อาศัยสมัยก่อนเนี่ยพุทธเจ้ายังไม่บัญญัติให้มีการสร้างวิหารสร้างอุโบสถอยู่โคนไม้นะอยู่เรือนว่างนะอยู่ป่าช้านะพอต่อมาหมู่คณะสงฆ์มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วจะไปอยู่อย่างนั้นได้ไงอยู่ไม่ได้แล้วถ้ามาปัจจุบันนี้ตอนนี้แม้แต่ป่ายังไม่มีที่จะอยู่เลยยังต้องขออนุญาตแล้วตอนนี้มันมีกฎเกณฑ์มีกฎหมายทั้งป่าไม้ทั้งกรมอุทยานใช่ไหมอยู่ๆไปตั้งสำนักสงฆ์โผล่ไปอยู่ในพื้นที่อย่างนั้นนะก็ยังไม่ได้เลยเพราะจะไปอยู่ป่ายังไงก็เป็นไม่ได้เพราะนะยุคสมัยมันต่างกันมันเปลี่ยนกันไปก็ต้องพิจารณาดูที่เจตนาและสองไม่เป็นที่ข้อคอรหานินทาของสาธารณชนเขาแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของวินัยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สงฆ์ก็จะต้องมีการประชุมอยู่เนืองๆคุยกันอยู่เนืองๆมันก็ยังมีสิกขาบทเล็กสิกขาบทน้อยที่อาจจะปรับแก้หรือสองอาจจะต้องลบไปหรือสามอาจจะมีเพิ่มเติมก็แล้วแต่ยุคสมัยอยู่ที่การประชุมสงฆ์นั้นๆสามารถกำหนดบทเล็กน้อยได้อันนี้คือให้มองภาพวินัยให้เห็นชัดก่อนแต่ปาราชิกนี่ไม่ได้เลยปาราชิกสี่นี่ไม่ได้เลย